สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามจากทางบ้านถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าเรามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่สองชุดนะครับ วางบนหลังคากันคนละมุมเนี่ยแล้วก็แต่ละชุดจำนวนแผงบางทีไม่เท่ากันด้วย เราสามารถนำมาขนานกันได้ไหมนะครับ อย่างแรกเลยไม่แนะนำให้เอาแผงทั้งสองชุดมาขนานกัน ถ้าจำนวนแผงไม่เท่ากันนะครับกำลังวัตต์ไม่เท่ากันจำนวนแผงไม่เท่ากัน แรงดันมันจะต่างกัน ไม่แนะนำให้เอามาขนานนะครับ ทีนี้เราไม่ขนานแผงเราต่อเข้าเครื่องได้ไหมแผงทั้งสองชุดนี้นะครับ มันมีทั้งต่อได้และต่อไม่ได้ ถามว่าทำไมนะครับ เอ็ม พี พี ที ของ Inverter เนี่ยเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที คู่ไหม เอ็ม พี พี ที คู่เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างตัวนี้เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอ็ม พี พี ที คู่เนี่ยฝั่ง Input เห็นไหมเสียบแผงได้สองชุดนะครับ เสียบแผงได้สองชุดดูแค่นี้ยังไม่อ่ายังไม่ชัวร์นะครับ ยังไม่ได้นะ เราต้องดูตัวเลขด้วย เขาจะระบุมาข้างเครื่องนะครับ นี่ พี วี ให้ดูตรงหัวข้อ พี วี นะครับ ถ้าเขียนตัวเลขคู่มาแบบนี้เห็นไหม ห้าพัน บวก ห้าพัน วัตต์ แสดงว่ามันเป็น เอ็ม พี พี ที คู่นะครับ ก็คือแยกกันทำงานอิสระระหว่างชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะครับ แยกกันทำงานอิสระแบบนี้เราสามารถต่อแรงดันแผงไม่เท่ากันก็ได้ต่อเข้าเครื่องนะครับ เช่นอนุกรมมาชุดหนึ่งก็หกแผง อีกชุดหนึ่งแปดแผงอย่างเงี้ยสามารถต่อเข้านะ string หนึ่งก็เข้านี่ อีก string หนึ่งก็เข้าชุดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่รวมกัน string เดียวนะ แบบนี้สามารถต่อได้นะครับ แต่บางเครื่องนะครับ บางเครื่องที่มันมี เอ็ม ซี โฟร์ มาสองชุดก็จริง แต่เขาเอาสายไปรวมกันด้านในแบบนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนมากถ้าเป็น เอ็ม พี พี ที เดียวนะครับ ที่เอาสายไปรวมด้านใน ไอ้สเปคตรงเนี้ยที่เขาระบุมา มันจะเป็นสเปคตัวเลขเดียวนะครับ ถ้าเป็นอ่าหมื่นวัตต์ก็เขียนหมื่นวัตต์ตัวเลขเดียวเลย ถ้าเป็น ห้าพัน ก็เขียน ห้าพัน ตัวเลขเดียว จะไม่ได้เป็นตัวเลขคู่แบบนี้ ห้าพัน บวก ห้าพัน แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขเดียวให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันเป็น เอ็ม พี พี ที เดียว ถ้าเป็น เอ็ม พี พี ที เดียว เราจะไม่สามารถต่อแผงที่คนละชุดที่ไม่เท่ากันเข้าเครื่องได้นะครับ เพราะว่ามันมันมันก็เหมือนเราเอาไปขนานกันด้านในอยู่ดี มันจะทำให้แผงคุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ดูดีๆด้วย ใครจะต่อแผงมาสองชุดแล้วมันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเครื่องคุณไม่รองรับ เอ็ม พี พี ที คู่ คุณก็ต้องเฉลี่ยแผงให้จำนวนแผงเท่ากัน เพื่อให้แรงดันเข้าเครื่องเนี่ยเท่ากันทั้งสอง string นั่นเองนะครับ หรือว่ารวมแผงให้เป็น string เดียวเลยสำหรับคนที่ระบบ Inverter ของตัวเองเป็น เอ็ม พี พี ที เดียวนะครับ ตระกูล เอ็ม พี พี ที เดี่ยวก็จะอยู่ในตระกูลเครื่องรุ่นเก่า เช่นตัวตระกูลฟ้าขาวนะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์อย่างเงี้ย อันนี้ เอ็ม พี พี ที เดี่ยวต่อแผงเข้าได้ชุดเดียว หรือว่ารวมกันเข้าทางเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ หกจุดสอง ทุกวันนี้นะครับไฮบริดที่ขายกันอยู่เต็มตลาดเนี่ย ตระกูล หกจุดสอง จะเป็น อ่า เอ็ม พี พี ที เดี่ยวทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแผงต้องเท่ากันนะ ถ้าต่อมา สอง ชุดนะครับ ทีนี้ตัว สิบจุดสอง นะครับ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ก็ต้องดูดีๆด้วย มันมีทั้งระบบ เอ็ม พี พี ที เดี่ยว แล้วก็ เอ็ม พี พี ที คู่ให้ดูตัวเลข nameplate ข้างเครื่องอย่างที่พาดูเมื่อกี้ ถ้ามันเป็นตัวเลขเดียว แสดงว่า เอ็ม พี พี ที มีชุดเดียวให้ต่อแผงเท่ากัน แต่ถ้ามันเป็นตัวเลขคู่แบบเมื่อกี้ ห้าพัน บวก ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บวก หนึ่งหมื่น แบบนั้นเป็น เอ็ม พี พี ที คู่แยกกันอิสระสามารถต่อแผงเข้าจำนวนไม่เท่ากันก็ได้ สอง สตริงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จุดนี้อยู่นะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ